สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามเนาะที่เป็นเด็กดี รู้จักกตัญญูรู้คุณคน รู้คุณผู้ให้โอกาสรู้คุณบิดามารดานะครับเด็กคนนั้นย่อมเป็นที่รักของบุคคลทั่วๆไปเนาะยิ่งมีกิริยามารยาทอันงดงามด้วยแล้วนะครับยิ่งเป็นที่รักของผู้ได้พบได้เห็น เช่นเดียวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับหล้าน้อยของเราเนาะ ข่าวคราวการไม่สบายของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเสียงแหบเสียงแห้งไม่มีเสียงในการร้องเพลงนะครับ ทำให้บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC ต่างๆนะครับเป็นห่วงเป็นใยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ โดยเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นตัวชูวงเป็นศิลปินซูเปอร์สตาร์ของ FC ทุกๆท่านนะครับย่อมได้รับการสนใจเป็นธรรมดานะครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนาะ ช่วงที่น้องกำลังฝึกฝนนะครับซ้อมกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหักโหมเนาะ จนสว่างหลายๆวันหลายๆคืนนะครับ ประจวบเหมาะกับมีสายฝนเนาะมีฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ทำให้ร่างกายเนาะพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับทำให้น้อง จนมีอาการป่วยเจ็บไข้ได้ขึ้นมานะครับ เพราะความเจ็บป่วยของซูเปอร์สตาร์นะครับ ทำให้บรรดา FC พ่อพ่อแม่แม่เนี่ยเป็นห่วง สุขภาพน้องเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ทำไมน้องอุ๋งอิ๋งจึงเป็นที่รักของบุคคลทั่วๆไป เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีกิริยามารยาทงามนะครับมีความกตัญญูรู้คุณคนนะ รู้คุณของผู้ที่ให้โอกาสน้องนะครับ ครั้งหนึ่งน้องก็เคยเปิดใจพูดเนาะบอกว่าจะมีอุปสรรคใดๆก็ตามแม้จะมีปัญหาอะไรก็ตาม ล่าจะไม่ทิ้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปไหนทั้งสิ้น จะร่วมสู้กับพ่อโจนะครับ ร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ไปกับพ่อโจตลอดไปนะครับ คำนี้เป็นคำที่ เด็กคนหนึ่งที่ให้ คำมั่นสัญญากับพ่อโจนะครับ คำมั่นสัญญากับ FC จึงทำให้บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC นี่หลงรักเด็กคนนี้นะครับ รักน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างยิ่งเลยที่น้องเป็นเด็กกตัญญูรู้คุณคนนะครับ กิริยามารยาทก็งดงามนะครับมีน้ำใจเผื่อแผ่ กับคนรอบข้างเสมอนะครับ จากอาการเจ็บป่วย ทำให้พ่อยุทธเป็นห่วงลูกสาวเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ มันก็เป็นธรรมดานะครับที่ศิลปินเนาะช่วงที่ใกล้จะเปิดวง เนื่องจากสาเหตุแบบว่าพักผ่อน ไม่เพียงพอเนาะก่อนหน้านั้นช่วงปิดวงก็ไม่ได้ฝึกซ้อมไม่ได้ทำการ แสดงใดๆเลยเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะครับ แต่ว่าพอมาฝึกซ้อมหักอย่างหักโหมเนาะ ก็ทำให้สุขภาพมันรับไม่ไหวนะครับก็เลย มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วย บรรดาศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆท่านเลยนะครับ ที่มีเสียงแหบเสียงแห้งนะครับแต่ว่าพ่อโจนี่บอสโจนี่ ก็ได้จัดการให้พาไปหาหมอฉีดยากันไว้นะครับ บรรดา FC ต่างๆก็เป็นห่วงน้องอุ๋งอิ๋งเนาะจะหายไม่ทันนะครับเปิดวง เปิดฤดูกาลที่จะมาถึงนี้นะครับยิ่งวันนี้เป็นวันเปิดวงใหญ่นะครับเปิดวง เปิดฤดูกาล ที่สนามกีฬาบ้านแพงนะครับวันนี้คงไม่มีฝน แต่ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งเลยว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะหายทันนะครับ โดยเฉพาะพ่อยุทธแม่ติ่งนี่เป็นห่วงลูกสาวคนนี้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เป็นห่วงมากๆเลย จะรู้สึกได้เลยนะครับว่า บุคลากรในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่จะมีความห่วงใยน้องอุ๋งอิ๋งเป็นพิเศษนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นเด็กที่ อันเป็นที่รักของบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ในวงทุกๆคนเลยนะครับเป็นที่รักของบรรดา FC ต่างๆนะครับ FC ก็ให้ความรักความห่วงใยกับเด็กคนนี้นะครับ น้องมี คุณสมบัติหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่ทำให้บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC รักหลงใหลเด็กคนนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เด็กสาวบ้านๆนะครับ สร้างบุญบารมีมาเยอะสร้างคุณความดีมาเยอะ ไม่รู้ชาติไหนภพไหนละ ชาตินี้น้องจึงประสบความสำเร็จ จึงมีแต่ผู้คนห้อมล้อมจึงมีแต่คนรักคนห่วงนะครับ คือเป็นบุคคลอันเป็นที่รักของบุคคลทั่วๆไปนะครับน้องอุ๋งอิ๋งมีคุณสมบัติอย่างนี้นะครับ การเจ็บป่วยเจ็บไข้ของน้องนี่ของศิลปินนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะแต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นที่รักของบุคคลทั่วๆไปนะครับเราลองไปฟังพ่อยุทธแม่ติ่งพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งนะครับลูกสาวคนนี้ ว่าพ่อยุทธเป็นห่วง ลูกสาวคนนี้มากแค่ไหนนะครับ เราไปฟังกันเลยนะครับ
เป็นในมื้อคืนนี่
เมื่อคืนนี่ลูกสาวมา
ลูกสาว
นั่งเบิ่งจนแล้วพู้นล่ะบอกให้ไปนอนก็บ่ไป
คือว่าบ่มีเสียง
บ่แม่นว่ามีเสียงเจ็บคอหวัดลงคอก็เลย
เจ็บคอหวัดลงคอเสียงก็เลยบ่ค่อย
บ่ให้เว้า แต่ว่าไปฉีดยานะมีอยู่เสียงก็มีคือเก่าล่ะแต่ว่าย้านมัน
มีติ อืม
ย้านฮอดมื้องานแล้วมันร้องบ่ได้
ย้า นฮอดมื้อย้านฮอดมื้อเปิด
แม่น ย้านมันออกมาบ่ดี
แท้ๆย้านเสียง
คือกันกับอั่น ปล่อยคลิปออกไปมื้อ
บ่มีว่าติ
คืนมื้อเช้านี่ล่ะปล่อยคลิปอั่นนางซ้อม เสียงพี่น้องหลายคนก็ว่าเสียงนางก็เป็นเสียงแหบ
เสียงเป็นหวัดหวัดลงคอเออเต้าไปหยุด
แต่พอยุทธเว้านี่ก็ยังแหบเนาะขนาดเฮาบ่ได้ร้อง ขนาดเฮาบ่ได้ร้อง
แม่ติ้งก็ยังว่าเอาเท่าเสียงเจ้าคือเป็นแหบ
บ่ได้ร้องเด้แต่ว่ามันอากาศ
อากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเนาะ
เมื่อคืนนี่ก็ออมแอมก็เอาแล้วเด้คืนนี้ ออมแอมก็มีอาการก็เลยสั่งยกเลิกกองเลยเมื่อคืนนี้
คือว่าสูสายใยก็
ให้ สู่สายใยกับ
เสียงบ่มี
เอาไป ฉีดพร้อมกันกับอุ๋งอิ๋ง เอาไปฉีด อัน อิหยังก่อนหลอดอักเสบติ
หลอดลมหลอดเสียงติ
หลอดเสียงอักเสบเอาไปฉีดคือกัน ออมแอมก็มาเว้าหม้องเลิกๆอีกพ่อหนูก็ส่งบ่
ช่วงบ่นั้นก็ไปฉีด
ก็สิเอาไปฉีดอีกละ
เออกันไว้
ก็เลย เมื่อคืนก็เลยว่าเอา สั่นก็เลิกกองบ่ได้คิดห่วงบ่ได้ดอกสนอกถามเบิ่ง
ผู้ใดบ่อั่น ว่าก็ของที่นั่นก็ไป ฉีดยาไว้กันไว้
กันไว้ มันเป็นจังซี่ซุปีแล้วไปคันสิเว้า อัน ไอ้ช่วงเขาซ้อมวงนี่
มันหน้าฝน
มันฝนมันหวัดฝนแน่อากาศเปลี่ยนแปลงนำ
ไข้บัดนี้ก็อันไข้ก็มานำฝนนำหยังไปเด้อบาด
แม่นแต่ว่าทีมงานทั้งหมดบ่ได้ไข้เด้ ทีมงานทั้งหมดบ่ได้เป็นไข้แต่ว่า ซ้อม หลอดยันหลอดเสียง
ย้านเสียงมันบ่มี
แวะ แม่น
ย้านเป็นไข้เป็นไอก็ย้านเสียงบ่มีเนาะ
เสียงแหบเสียง แหบเสียงหยังไป
เราก็ป้องกันไว้ล่ะเนาะพี่น้อง
นี่ล่ะก็เลย
หาเสียงบ่มีโอ้ย
ฮอดมื้อก็สิ
<laughs> ว่ามันปิดเทปก็บ่ได้ไหวแล้วติ เอ้ย ผิดหวังอีกแล้ว FC น้อง FC มา ตะกวงตะไก่สิมาเสียงแหบเสียงบ่มีโอ
สิมาเอา ปล่อ้ยเป็ดเทียบเป็ดแก้มเป็ดกาบใส่กันอยู่นี่
ย เออ พ่ออยากฮ้องอยากไห้เท่านั้นแหล้ว
คิดว่าทันอยู่ดอก คือก็ให้ เอาได้ว่าให้ไปนอนพักผ่อนเมื่อคืนนี่ Happy Birthday
พักผ่อนพักผ่อนหลายๆ
Happy Birthday น้องลำเพลินซะก่อน
อืม
เลยว่าไปนอน ก็เลยว่าอยากอยู่เบิ่งเพิ่นว่าแต่ว่าก็ส่งแต่สิ่งนั่นล่ะ
อืม อืม
พ่อหนูบ่ได้
พักผ่อนหลายๆลูกสาวพักผ่อนหลายๆ อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงเนาะ
เปลี่ยนแปลง ก็สุขใส่ใยก็บ่ได้ออกมาซ้อมเลยเมื่อคืนนี้ ให้ไปพักผ่อนซะก่อนแล้วรับบทบาทหนักปีนี้แฮงหนักแฮง ก็เลยให้ไปพักผ่อน ซั่นนี่คืนนี้ก็ได้ นี่แหละขนาดเราบ่ได้ร้องนำหมู่ก็ยัง มันเป็นฟาวไปเลยแหมเราเว้าสิมัน คือจั่งมันเหมือดลมเหมือดเสียงแหม
ทั้งมันบ่ได้พักผ่อนมันหลายมื้อแล้วเดะสอดแจ้งเกือบแจ้งสอดแจ้งเกือบแจ้งสอดแจ้งอยู่นี่แม่นบ่พี่น้อง
ร้อน แม่น ยาวมาเติบหนึ่ง
เออบัดนี้เราบ่ได้พักผ่อนนำเดะ บ่ได้พักผ่อนบ่ได้นอนเต็มอิ่มเต็มนี่